ชุมชนจิตวิญญาณและวัฒนธรรม และเทศกาลพิเศษของชาวอำเภอวารินชำราบร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และที่วันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอำเภอวารินชำราบสนับสนุนเงินงบประมาณ หนึ่งแสน บาทครับร้านอุบลวิทยาคารสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทบริษัทลิโซ่ประเทศไทย หนึ่งหมื่น บาทตังซุนเซงเฟอร์นิเจอร์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับร้านสคูลโฟกัส นางลำอุบลนะครับถ้าถ่ายภาพเสร็จแล้วรอรถขึ้นรถที่ ตรงข้ามกับ รถแห่ในส่วนของขบวนเทียนของเรานะครับ นางลำถ้าพร้อมแล้วมารวมกันบริเวณจุดนี้นะครับขอบคุณต่อครับเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณบริษัทร้านสกูโฟกัสครับขอบคุณบริษัท ที เจ ซี Corporation ขอบคุณอุบลสายฟ้าขอบคุณคุณวัชรนันท์เหลาหกิจนะครับขอบคุณร้านประภัยแอร์ห้างส่วนจำกัดรับฟ้า โอ เอ ร้านสวัสดิการโรงเรียนทั้งร้านที่หนึ่งและร้านที่สองกับร้านอุบลสปอร์ตเซ็นเตอร์ร้านสุรนารีดิจิทัลนะครับบริษัทเจนเทรดดิ้งเรลซัพพลายนะครับร้านเดชากรุ๊ปร้านพกค้าไม้ร้านสมายคอมบอรินร้านวารินชำราบเคเบิลทีวีร้านแดงสปอร์ตนะครับ ร้านธีรชาติคาแคร์ครับร้านไทยเอกสารโรงเรียนบริษัทซีไทยทัวร์ครับสนับสนุนรถรับส่งนางรำห้างหุ้นส่วนจำกัดดอกคูณบนนะครับสนับสนุนรถแห่ของเราและรวมมูลค่าเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทปรบมือดังๆเลยครับ ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมาโอกาสนี้ที่ร่วมสนับสนุนหลักของเรา